ดีเพื่อนครับเย็นนี้เราจะทำการฉีดพ่น น้ำหมักในนาข้าวอินทรีย์ของเรานะครับ ซึ่งฉีดพ่นตามกำหนดเวลานะครับ สัปดาห์ละ 1 ครั้งนะครับ ก็จะปฏิบัติลักษณะนี้ตั้งแต่ช่วงปักดำนาเสร็จแล้วนะครับ จนถึงตอนนี้ข้าวของเรานั้นเข้าใกล้ระยะตั้งท้องแล้วนะครับจำเป็นที่ต้องทำการ ฉีดพ่นนะครับ เพื่อบำรุงแล้วก็ป้องกันโรคพืชแล้วก็แมลงต่างๆ ที่จะมา ก่อกวนเราในระยะที่ข้าวของเราตั้งท้องนี้นะครับโอเคครับเรามารู้จักน้ำหมักแต่ละชนิดจริงๆแล้วก็เคยนำเสนอให้เพื่อนทราบมาหลายรอบแล้วนะครับเริ่มจากด้านซ้ายมือเลยนะครับนี่นะครับเจ้าตัวแรกอันนี้นะฮะอันนี้คือน้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับนี่น้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวกที่เราทำการหมักขึ้นเองเนี่ยนะฮะก็จะมีสีขาวขุ่นลักษณะนี้ครับแล้วก็มีกลิ่นคล้ายๆกับ ขนมจีนแป้งหมักนะครับกลิ่นคล้ายๆอย่างนั้นกลิ่นไม่แรงครับหอมออกหอมด้วยนะฮะอ่อนๆครับ แล้วก็มาชนิดที่2นี่นะครับอันนี้เป็นน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับน้ำหมักมูลไส้เดือนเนี่ยก็หมักมาจากไส้เดือนมูลไส้เดือนนะครับไม่ใช่ตัวไส้เดือนนะครับมูลไส้เดือนนะที่เราเลี้ยงขึ้นมาเนี่ยครับ สำหรับไส้เดือนเนี่ยนะฮะของเราเป็นสายพันธุ์ AF นะครับซึ่งเราทำการเพาะเลี้ยงนะครับก็เลี้ยงไม่ได้เยอะครับ เพื่อนๆที่เคยดูคลิปก็น่าจะได้เห็นบ้างแล้วนะครับว่าเราเลี้ยงไส้เดือนสำหรับเอามูลมาทำเป็นปุ๋ยน้ำหมักลักษณะนี้นะครับก็ หมักทิ้งไว้นะครับทั้ง2ชนิดเนี่ยหมักไว้นานแล้วครับหลายเดือนแล้วครับทีนี้มาชนิดที่3อันนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยใน นี่นะครับอันนี้เป็นน้ำหมักไตรโคเดอร์มาครับอันนี้เราหมักขึ้นมาจากหัวเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับผสมน้ำตาลทรายแดงนะครับแล้วก็กากน้ำตาลด้วยนะครับทำให้มีสีลักษณะนี้นะครับกลิ่นหอมครับน้ำหมักไตรโคเดอร์มาไตรโคเดอร์มาเนี่ยช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคพืชนะแล้วก็โรครากเน่าโคนเน่าต่างๆนะครับ มีประโยชน์มากมายครับสำหรับนาข้าวอินทรีย์ของเรานะครับทีนี้มาชนิดที่4อันนี้เราเป็น option เสริมครับเป็นฮอร์โมนครับนี่ตัวนี้เป็นฮอร์โมนนมสดนะครับหมักขึ้นมาจากนมรสจืดนะครับอาจจะเป็นยี่ห้อใดก็ได้ครับฮอร์โมนนมสดนะครับ ต่อไปเป็นฮอร์โมนไข่นะครับนี่เราหมักมาจาก ไข่สดนะครับไข่สดจำนวน1แผงนะครับนี่ผสมกากน้ำตาลแล้วก็ ยีสต์นะครับหรือแป้งข้าวหมากแล้วก็นมเปรี้ยวนะครับหมักขึ้นมาเป็นฮอร์โมนไข่นะครับแล้วก็ฮอร์โมน2ชนิดนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการบำรุงต้นข้าวให้พร้อมสำหรับการตั้งท้องนะครับทำให้ต้นข้าวนั้นเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะครับเตรียมพร้อมสำหรับการตั้งท้องในระยะต่อไปนะครับแล้วก็สุดท้ายอันนี้เราเพิ่มเราเสริมเข้าไปทุกครั้งนะครับคือน้ำส้มควันไม้นะครับนี่อันนี้เราซื้อมานะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการป้องกันแมลงศัตรูพืชต่างๆนะครับจริงๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ในนาข้าวเราเนี่ยพวกแมลงต่างๆก็ไม่ค่อยจะมีให้เห็นนะครับแต่ก็เพื่อเป็นการป้องกันนะครับก็เลยต้องใส่เข้าไปหน่อยนะฮะ จะเห็นว่าเราฉีดทีเดียวนี่ 5-6 ชนิดเลยนะครับ <laughs> ฉีดทีเดียวหลายชนิดเลยนะฮะเนื่องจากว่าน้ำหมักเนี่ยเราทำขึ้นเองนะครับก็ไม่ได้ซื้อหาแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นในเรื่องของ ปริมาณการใช้เนี่ยก็เลย ใช้ได้อย่างเต็มที่หน่อยนะครับทีนี้อัตราส่วนในการใช้นะครับจริงๆวันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ ผสมน้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวกกับมูลไส้เดือนในปริมาณเยอะขนาดนี้นะฮะทุกครั้งที่ฉีดเนี่ยก็จะผสมประมาณ1ลิตรนะครับอย่างละ1ลิตรต่อน้ำ20ลิตรนะครับแต่ครั้งนี้ประมาณ 1.5 ลิตรได้มั้งครับเนี่ยครับในโหลนี้นะฮะ1ลิตรนิดๆนะครับไม่น่าถึง 1.5 ครับ 1.25 ประมาณนี้นะครับก็จะผสมในอัตราส่วนที่เยอะนิดนึงนะครับเพราะว่า ข้าวตอนนี้ในนาเนี่ยน้ำค่อนข้างจะเยอะครับเราก็เผื่อไปเจือจางกับน้ำในนาด้วยนะครับก็เลยต้อง เพิ่มอัตราส่วนให้มีความเข้มข้นขึ้นนะครับโอเคครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะผสมส่วนผสมทุกอย่างนี้นะครับลงใน ถังฉีดพ่นขนาด20 ลิตรในลักษณะนี้นะฮะก็ถังตัวนี้เป็นถัง มอเตอร์นะครับสำหรับฉีดพ่นโดยเฉพาะก็จะช่วยในเรื่องของ แรงงานของเราไม่ต้องมาโยกให้เหนื่อยนะครับ นี่ครับเพื่อนครับตอนนี้เราเตรียมถังสำหรับฉีดพ่นของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราผสมส่วนผสมทุกอย่างตามอัตราส่วนที่แจ้งไปลงไปนะครับแล้วก็เติมน้ำให้เต็มนะครับนี่ฮะที่20 ลิตรนะฮะตรงนี้ก็คือเต็มถังพอดีนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาถังนี้ครับไปฉีดพ่นในนาข้าวอินทรีย์ของเราครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เอาละครับเพื่อนครับตอนนี้เรามาถึงนาข้าวแปลงที่เราจะทำการฉีดพ่นแล้วนะครับก็สำหรับน้ำหมักที่เราผสมมาเนี่ยนะครับก็ ตอนนี้กลิ่นก็มีกลิ่นคล้ายๆกับน้ำหมักขนมจีนนะครับนะฮะก็ผสมกับน้ำปลาร้านิดๆนะครับก็ไม่ถึงกับเหม็นครับก็ถือว่าเป็นกลิ่นน้ำหมักนะครับนะเนี่ยนี่เป็นแปลงนานะครับที่เราจะมาทำการฉีดพ่นนะครับเพื่อบำรุงแล้วก็ป้องกันนะครับเพื่อเตรียมพร้อมสู่ระยะ ตั้งท้องของข้าวอินทรีย์เรานะครับโอเคครับเดี๋ยวทำการฉีดพ่นกันเลย ครับตอนนี้น้ำในนาข้าวก็ถือว่าค่อนข้างจะอยู่ในปริมาณที่เยอะพอสมควรครับเพื่อนครับ เดินลงไปก็อยู่ประมาณครึ่งแข้งแล้วครับนะครับ นี่นะครับจะสังเกตเห็นว่าข้าวในนาของเรานั้นเนี่ยก็ถือว่าแตกกออยู่ใน ระดับที่ถือว่าใช้ได้ครับ สำหรับนาอินทรีย์ ปีแรกนะครับแล้วก็จะมีพวกแหนแดงพวกอะไรต่างๆนะครับรวมถึง <laughs> อาจจะมี พวกไข่หอยเชอรี่นี่นะครับขึ้น ในนาข้าวแบบนี้เราก็ต้องเก็บออกครับเห็นเขาก็ต้องเก็บออกไปด้วยนะเผื่อ ป้องกันไม่ให้เขาขยายพันธุ์แล้วก็กัดกินต้นข้าวของเราในอนาคตนะครับเนี่ยครับก็จะเดินฉีดลักษณะนี้ครับไปเรื่อยๆครับจนทั่วพื้นที่นะครับ เนี่ยครับบางจุดก็แหนแดงค่อนข้างจะขยายได้ดีนะครับเรากำลังฉีดพ่นน้ำหมักก็มาเจอในนาของเรานั้นมีจุดไหนที่แหนแดงขึ้นเยอะลักษณะนี้ก็เลยถือโอกาสถ่ายให้เพื่อนชมครับการทำนาข้าวอินทรีย์ต้องอาศัย สิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติบำบัดเข้ามาช่วยด้วยนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อทดแทนสารเคมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเนี่ยฮะแหนแดง แล้วก็เชื้อในธรรมชาติครับเชื้อไตรโคเดอร์มาเชื้อ บิวเวอเรียเมทาไลเซียมต่างๆนะครับที่เราสามารถผลิตและก็หมักขึ้นเองได้นะครับ ก็เอามาช่วยเสริมช่วยทำให้ระบบนิเวศ ระบบนาอินทรีย์ของเรานั้นเนี่ยเกื้อกูลกันนะครับ นาตรงนี้นะครับมีปัญหาในเรื่องของโรคใบไหม้นะครับใบไหม้นะฮะเราก็ทำการฉีดพ่นไตรโคเดอร์มาอย่างเงี้ยครับทุกสัปดาห์นะฮะตอนนี้ ข้าวในจุดที่เป็นโรคใบไหม้เนี่ยก็หายสนิทเลยนะฮะเนี่ย ดูต้นข้าวเลยครับสูงมากครับตอนนี้ฮะตรงจุดนี้เนี่ยสูง เลยเอวเลยเอวขึ้นมาแล้ว <laughs> เนี่ยครับสูงมากครับสูงเลยเอวขึ้นมาจนจะถึงอกแล้วนะครับเนี่ยฮะต้นข้าวในจุดที่ป่วยเป็นโรคใบไหม้ก่อนหน้านะครับด้วยประสิทธิภาพของเจ้า ไตรโคเดอร์มา เนี่ยครับเพื่อนครับแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของความสม่ำเสมอของต้นข้าวนะครับ จุดไหนที่ปุ๋ยเยอะเนี่ยนะฮะ ต้นข้าวเราก็จะงามอย่างที่เห็นข้างหน้าเนี่ยฮะถ้าลงไปตัวนี้ข้าวก็น่าจะสูงเท่าคอแล้วครับในตอนนี้ฮะประมาณ1.50 เมตรได้ครับต้นข้าว ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงที่มีปัญหาก็คือช่วงนี้นะครับนี่ คือเขาจะมีการโตที่ไม่สม่ำเสมอกันนะครับ จุดไหนที่มีปุ๋ยไหลลงไปเยอะเขาก็จะโตหน่อยแต่จุดไหนที่ปุ๋ยน้อยนะฮะเขาก็อาจจะโตน้อยหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีแรกอย่างที่แจ้งไปนะครับ ในเรื่องของการปรับระดับน้ำในนาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็นสาเหตุให้ข้าวของเราโตไม่สม่ำเสมอกันนะครับ คือวันนี้เนี่ยเราฉีดพ่นก็จะเน้นฉีดพ่นในส่วนที่ ข้าวมีปัญหาโตช้าลักษณะนี้ครับนะในจุดไหนที่มีหญ้ามีวัชพืชก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ฉีดพ่นลงไปได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวอีกหน่อยข้าวเขาโตท่วมวัชพืช ก็มองไม่เห็นวัชพืชแล้วนะครับ อย่างจุดสูงๆที่ผ่านมาเมื่อกี้ จริง ๆ แล้วตอนแรกก็มีหญ้าท่วมเลยนะฮะแต่พอข้าวเขาเริ่มโตเริ่มพุ่งแล้วเนี่ยนะฮะวัชพืชต่างๆ ก็จะหายไปเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มฉีดพ่นกันเลยครับ จาก จุดนี้นะฮะจุดที่มี ข้าวมีปัญหาต้นไม่สูงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็จะต้องลงไปลุยฉีดให้ทั่วผืนนานะฮะโอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็อาจจะต้องขออนุญาตจบคลิป แค่นี้นะครับสำหรับเพื่อนท่านไหนที่เป็นมือใหม่ในการทำเกษตรอินทรีย์เหมือนกันเนี่ยนะครับ ก็มาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์กันได้นะฮะแล้วก็ฝากให้กำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ